จังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดใหญ่ มีประชากร หนึ่งจุดห้า ล้านคน มีประชากรวัยรุ่นมากกว่า สามแสน คน สถานการณ์อนามัยเจริญพันธุ์ในวัยรุ่นและเยาวชนจังหวัดอุดรธานี พบปัญหาพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และรุนแรงมากขึ้น การเฝ้าระวังทางพฤติกรรมของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกอายุน้อยลง จำนวนวัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นอัตราการใช้ถุงยางอนามัยของเยาวชนคิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดหกหนึ่ง ส่งผลถึงการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเพิ่มขึ้น และอัตราการคลอดของมารดาวัยรุ่น สิบห้าถึงสิบเก้า ปี คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดศูนย์เก้า ต่อพันประชากร ซึ่งเป็นผลมาจากตัวเยาวชนเอง ขาดความรู้และทักษะการปกป้องคุ้มครองตนเอง รวมถึงสภาพแวดล้อมทางสังคม เทคโนโลยี ซึ่งเป็นปัจจัยแวดล้อมที่เอื้อและส่งเสริมให้วัยรุ่นและเยาวชน มีความเปราะบางทางพฤติกรรม และวิถีชีวิตเพิ่มขึ้น ดังนั้นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเยาวชนด้านสุขภาวะทางเพศ จึงเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของจังหวัดอุดรธานี ที่จำเป็นต้องพัฒนารูปแบบการดำเนินงาน ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของวัยรุ่นแต่ละกลุ่ม และสามารถผนึกพลังหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทุกระดับ เข้าร่วมประสานพันธกิจจนสามารถทำให้เกิดประสิทธิผลการเปลี่ยนแปลง มีความต่อเนื่อง ยั่งยืน สามารถขยายผลการดำเนินงานให้ครอบคลุมพื้นที่ ทั้งนี้โดยศูนย์ประสานประชาคมเอดส์จังหวัดอุดรธานี เป็นแกนนำหลักในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เยาวชน ที่ประกอบด้วยภาคีส่วนต่างๆ มาร่วมในการดำเนินงาน และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส สนับสนุนงบประมาณระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีใครบ้างที่มาร่วมดำเนินงานเรื่องนี้ เกิดจากต้นทุนเดิมที่งานเอดส์ขับเคลื่อนเรื่องเพศศึกษาในโรงเรียน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และขับเคลื่อนการพัฒนาแผนที่ยุทธศาสตร์ของท้องถิ่น ของกองทุนโลก ของนายแพทย์วิพุทธภูลเจริญ ภาคีที่เข้ามาร่วมได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานี โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา มูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนานโยบาย สวน และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี หน่วยงานสนับสนุนต่อยอดโครงการคือ สำนักงานส่งเสริมหลักประกันสุขภาพเขต แปด อุดรธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี เป้าหมาย เด็กและเยาวชนอายุ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ปีในจังหวัดอุดรธานี มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้านสุขภาวะทางเพศ วัตถุประสงค์ทั่วไป พัฒนาพื้นที่ต้นแบบที่มีการบูรณาการภารกิจการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตเยาวชน ด้านสุขภาวะทางเพศ โดยการป้องกันและแก้ไขปัญหาในเรื่องการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น การทำแท้งและภาวะแทรกซ้อน การติดเชื้อ เอช ไอ วี การติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และความรุนแรงทางเพศ อย่างมีประสิทธิผล และสามารถขยายผลให้ครอบคลุมทั้งจังหวัด โดยมีวัตถุประสงค์เฉพาะคือ เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเชิงยุทธศาสตร์ ด้วยข้อมูลข่าวสารแต่ละพื้นที่ เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาอนามัยเจริญพันธุ์ในเยาวชนจังหวัดอุดรธานี ยุทธศาสตร์ในการทำงาน ปัญหาเด็กและเยาวชนเกี่ยวข้องกับหลายส่วน ทำอย่างไรให้หน่วยงานที่มีภารกิจเกี่ยวกับเยาวชน เข้ามาทำงานเพื่อเป้าหมายสุขภาวะทางเพศในเยาวชนด้วยกัน โดยใช้แนวคิดหลัก การจัดการตำบลสุขภาพต้นแบบด้านสุขภาวะทางเพศในเยาวชน โดยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นเจ้าภาพ ด้านการจัดการเชิงยุทธศาสตร์บรรจุเข้าแผนท้องถิ่น สาม ปี ภาคีภาคส่วน ร่วมระดมทรัพยากร สรรพกำลัง มุ่งเป้าหมายสุขภาวะในเยาวชนอย่างยั่งยืน โดยคัดเลือกพื้นที่ดำเนินงานพัฒนานำร่องดังนี้ ปีแรก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือ ห้า ตำบลใน ห้า อำเภอ ปีที่สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น ห้า ตำบล ซึ่งอำเภอต้องขยายผลจากตำบลต้นแบบไปสู่ตำบลอื่น ภายในอำเภออย่างน้อย ห้าสิบ แห่งของตำบลทั้งหมดในปีที่สองเป็นต้นไป
ในส่วนของเทศบาลทุ่งฝนเองนะครับ ในส่วนตัวผมด้วยมองว่าการแก้ไขปัญหาที่ถูกจุด ปัญหาที่ตามมามันน่าจะลดลง เดี๋ยวนี้เรามาจับเรื่องของเยาวชน นะครับเพื่อที่จะแก้ต้นตอของสาเหตุมัน ถ้าเราดูจริงๆครับปัญหาจากคลิปต่างๆปัญหาเยาวชนขึ้นเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการการทะเลาะวิวาทกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการ มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันไม่สมควรตรงนี้เนี่ย ถ้ามีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยไม่สมควรปัญหาจะตามมาเยอะไม่ว่าเรื่องเอดส์ไม่ว่าเป็นเรื่องของการตั้งท้องก่อนวัยอันสมควร ถ้าเราจับปัญหาของเยาวชนมาแก้ไขนะครับ ปัญหาข้างหน้าเราน่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้
ห้า กลยุทธ์หลักในการทำงานคือ กลยุทธ์ที่หนึ่ง การพัฒนารูปแบบการจัดการเชิงยุทธศาสตร์ด้วยข้อมูลข่าวสารแต่ละพื้นที่ เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาอนามัยเจริญพันธุ์ในเยาวชนจังหวัดอุดรธานี โดยในระดับจังหวัดมีการวางยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ระดับอำเภอ ตำบล โดยการพัฒนาศักยภาพด้านการจัดการเชิงยุทธศาสตร์ให้กับกระบวนการระดับจังหวัดและอำเภอ เพื่อไปทำยุทธศาสตร์ระดับตำบลแต่ละตำบล มีแผนที่ยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายเยาวชนในและนอกระบบ และกิจกรรมครอบคลุมวงจรเหตุปัจจัยทั้งห้าด้าน ประกอบด้วยปัจจัยแวดล้อม ปัจจัยโดยพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ ปัญหาอนามัยเจริญพันธุ์และผลสืบเนื่อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกลุ่มมีการสนับสนุนทรัพยากรให้เกิดการดำเนินงานในพื้นที่ตามแผนที่ยุทธศาสตร์อย่างครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายและวงจรเหตุปัจจัย กลยุทธ์ที่สอง การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาสำหรับเยาวชนในและนอกสถานศึกษา มีการดำเนินงานคือการสร้างความเข้าใจกับผู้บริหาร ครู อาจารย์ ผู้ปกครอง และชุมชน ให้เห็นถึงความจำเป็นและมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อเพศวิถี ศึกษารอบด้าน และส่งคุณครูผู้สอนเพศศึกษาเข้ารับการพัฒนาศักยภาพ การจัดกระบวนการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และโรงเรียนอบรมปรับทัศนคติทั้งโรงเรียน พัฒนาทักษะการโคชชิ่งให้กับผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้ากลุ่มสาระ ภาคีหลัก ระดับจังหวัด อำเภอ เพื่อร่วมเยี่ยมโค้ชโรงเรียน โรงเรียนมีการประชุมจัดเพศศึกษาในโครงสร้างหลักสูตร เด็กทุกคนได้เรียนอย่างมีระบบและต่อเนื่อง วิเคราะห์หลักสูตรในโรงเรียน และจัดตารางสอนทำปฏิทินการโค้ชภายใน กลยุทธ์ที่สาม การพัฒนารูปแบบการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเยาวชน มีการดำเนินงานคือเป็นการดำเนินการต่อจากการจัดการเชิงยุทธศาสตร์ เมื่อพื้นที่มีแผนที่ยุทธศาสตร์แล้ว มีการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชนและเยาวชน ด้านความรู้ ปรับทัศนคติให้เป็นผู้ใหญ่ใจดี และกระบวนการเยาวชนในการจัดการพื้นที่สร้างสรรค์ เพิ่มทักษะการเป็นผู้ใหญ่ใจดี และกระบวนการเยาวชนสามารถรวบรวมข้อมูล และออกแบบโครงการ กิจกรรม วิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกัน ที่พัฒนาให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของเยาวชนทุกกลุ่มวิถีชีวิต ที่มีความแตกต่างกันในชุมชน และระดมทรัพยากรจัดทำโครงการให้ได้ตามแผนอย่างต่อเนื่อง เกิดกลุ่มกระบวนการผู้ใหญ่ใจดี สิบ กลุ่ม และกลุ่มกระบวนการในเยาวชนทั้งในและนอกระบบ สิบแปด กลุ่ม
หลังจากพวกเรานะครับได้เข้ามาเป็นกระบวนกรในกลุ่มลูกหนองแรงนะครับ พวกเราได้จัดค่ายไปแล้วประมาณ แปดเก้า ค่ายนะครับ ในให้ความรู้กับน้องๆในเขตอำเภอทุ่งฝนและใกล้เคียงนะครับ และพวกเราได้มีการติดตามผลงานอยู่ตลอด
ได้ลงพื้นที่หากลุ่มเยาวชน กลุ่มเสี่ยงในพฤติกรรมทางเพศครับ เพื่อป้องกันปัญหาการท้องไม่พร้อมและติดเชื้อ เอช ไอ วี ครับ และจัดค่ายให้กับน้องๆเยาวชนที่อยู่ในโรงเรียนในชุมชนนะครับ เพื่อเพื่อให้น้องๆมีความเข้าใจกับการป้องกันตนเองครับ
กลยุทธ์ที่สี่ การพัฒนารูปแบบการบริการสุขภาพที่เป็นมิตร การดำเนินงานเริ่มต้นด้วยภาคีเครือข่ายร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์การเข้าถึงระบบบริการด้านสุขภาพ ปัญหาและอุปสรรคในการเข้าถึงระบบบริการของเยาวชน และการประเมินสภาพการทำงาน บริการที่เป็นมิตรของบุคลากรในพื้นที่ เพื่อนำมาเป็นข้อมูลนำเข้าในการจัดระบบบริการที่ตรงกับความต้องการของเยาวชนในพื้นที่อย่างแท้จริง และเสริมหนุนศักยภาพของคนทำงานให้มีศักยภาพในการทำงานอย่างเต็มที่ ผลการดำเนินงานระบบบริการที่เป็นมิตร พื้นที่ต้นแบบมีการจัดระบบบริการทั้งในสถานที่และในชุมชน โดยในชุมชนมีผู้ใหญ่ใจดีและแกนนำเยาวชนที่ผ่านการอบรม เป็นผู้ให้บริการยาคุมกำเนิดและถุงยางอนามัย เกิดศูนย์บริการที่เป็นมิตรในชุมชนจำนวน สามสิบเอ็ด แห่ง การจัดบริการในสถานบริการแบบครบวงจร และลดขั้นตอนการให้บริการ เน้นการรักษาความลับ การจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาวะทางเพศสำหรับเยาวชน การให้คำปรึกษา การรณรงค์ การป้องกันการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และเอดส์ และการส่งต่อกรณีตั้งครรภ์ไม่พร้อม เพื่อป้องกันปัญหาการติดเชื้อ และภาวะแทรกซ้อนจากการทำแท้งไม่ปลอดภัย การเพิ่มช่องทางการเข้าถึงบริการ โดยการจัดบริการนอกเวลา การใช้สื่อออนไลน์แบบกลุ่ม เปิด Facebook ไลน์ และโทรศัพท์สายตรง ระหว่างผู้ให้บริการและเยาวชน การเข้าถึงบริการของเยาวชน มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในพื้นที่ต้นแบบมีจำนวนเยาวชนที่รับถุงยางอนามัยเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีวัยรุ่นใน ห้า พื้นที่ต้นแบบแรก รับถุงยางอนามัยจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด ชิ้น และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ชิ้น กลยุทธ์ที่ ห้า การพัฒนารูปแบบทางการเงิน และการระดมทรัพยากรเพื่อการขยายผล มีการดำเนินงานคือศึกษาต้นทุนในการดำเนินงานแต่ละกิจกรรมที่เกิดผลในการเปลี่ยนแปลง และกระตุ้นให้ภาคีในพื้นที่ร่วมลงทุนในการดำเนินกิจกรรม และขยายสู่องค์การบริหารส่วนตำบลอื่นๆ
หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับตำบลดงเย็นได้เข้าร่วม โครงการเพศศึกษาของสสสนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิธีคิดวิธีการทำงานทำให้เกิดการขับเคลื่อนในส่วนของยุทธศาสตร์ ในส่วนของกลุ่มเยาวชน กลุ่มฟ้าหลังฝน กลุ่มฟ้าสีซอง และการบริการที่เป็นมิตร ทำให้เกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในตำบลดงเย็น
ได้มีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นครับ และเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองมากยิ่งขึ้นครับ ทางสังคมก็ยอมรับในตัวผมครับ แล้วก็ชีวิตผมดูเหมือนมีค่ายิ่งขึ้นครับ
นวัตกรรมที่เกิดขึ้น หลักสูตรการพัฒนากระบวนการเยาวชนและกระบวนการผู้ใหญ่ใจดี ชุดเครื่องมือถือสำหรับถ่ายทอดความรู้อนามัยเจริญพันธุ์และเอดส์ความรู้แค่เอื้อม แปด ฐาน ชุดเครื่องมือประกอบการจัดกิจกรรมการสื่อสาร เพื่อส่งเสริมสุขภาวะทางเพศในเยาวชนระหว่างพ่อแม่ ผู้ปกครองกับบุตรหลาน ปัจจัยความสำเร็จ หุ้นส่วนที่มาร่วมภารกิจทุกระดับมีใจในการทำงานที่มุ่งมั่น เสียสละ ไม่ใช่ทำเพราะหน้าที่ แต่ยังมีจิตใจเป็นผู้ให้และทำเพื่อเยาวชน มีเครื่องมือที่ทันสมัย ตรงใจกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ เครื่องมือการจัดการเชิงยุทธศาสตร์ หลักสูตรเพศวิถีศึกษารอบด้าน หลักสูตรการสื่อสารระหว่างพ่อแม่ผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมสุขภาวะทางเพศในเยาวชน หลักสูตรพัฒนากระบวนการเยาวชนและผู้ใหญ่ใจดี มีกลไกที่มีอยู่เดิมที่เอื้อต่อการดำเนินงานคือ ศูนย์ประสานประชาคมเอดส์สู่การทำงาน คณะทำงานพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชน ด้านสุขภาวะทางเพศจังหวัดอุดรธานี บทเรียนที่สำคัญที่มุ่งนวัตกรรมที่สะท้อนประสิทธิภาพและความยั่งยืน การขับเคลื่อนกลไกและกระบวนการทำงานจากภาคีส่วนต่างๆ จากการวางยุทธศาสตร์ที่มีการวางเป้าหมายและทิศทางร่วมกันภายใต้กรอบภารกิจปกติของแต่ละหน่วยงาน จากนั้นเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างอัตโนมัติ การพัฒนารูปแบบการดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหาเหตุปัจจัยของปัญหาอนามัยเจริญพันธุ์ของเยาวชน จำเป็นต้องเรียนรู้ร่วมกับเยาวชนที่เผชิญปัญหานั้นให้ได้ โดยการเข้าถึงและให้เยาวชนออกแบบกิจกรรมด้วยตนเอง ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตที่แตกต่างหลากหลาย การระดมทรัพยากรที่จำเป็นในการขับเคลื่อนและพัฒนารูปแบบการดำเนินงานของเยาวชนอย่างมีประสิทธิผล ต้องผลักดันผ่านกลไกการทำงานของหน่วยงานที่มีภารกิจหลักที่ดำเนินงานอยู่แล้ว เพื่อให้สามารถจัดสรรทรัพยากรได้ต่อเนื่องและยั่งยืน ไม่ใช่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพียงหน่วยงานเดียว